สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Wedding Bangkok สี่โมงเย็นถึงสี่โมงครึ่งเวลาดีๆแบบนี้นะคะ รายการ Wedding Bangkok นะคะ จะเป็นรายการเกี่ยวกับการแต่งงานรายการแรกของประเทศไทยค่ะ ช่วง Inspiration ในวันนี้นะคะ ใครที่ชอบอะไรที่เป็นการ์ตูนการ์ตูนแล้วก็ขอบอกเลยนะคะว่าสามารถช่วยเพิ่มสีสันให้กับงานแต่งของคุณได้ดีเลยทีเดียว แต่จะเพิ่มได้ยังไงไปชมกันเลยค่ะ ช่วง Inspiration
ร่วมเติมเต็มความรักโดย ต้นรักสตูดิโอ
สวัสดีครับ ผมนายพานุวัฒน์ตาลขำนะครับ เจ้าของ wedding presentation dot com นะครับเป็นบริษัทจัดทำ wedding presentation และก็การ์ตูน animation ให้กับคู่บ่าวสาวครับ ตัวแรกที่ผมจับเนี่ยก็คือตัว Flash Animation นะครับโดยที่ผมมีโอกาสที่เข้ามาทำงาน Wedding อยู่แล้วนะครับ ผมก็เลย นำเอาตัว Flash Animation เนี่ยนะครับมาสร้างเป็น Animation ให้กับคู่บ่าวสาวได้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งให้กับคู่บ่าวสาวนะฮะต้องเท้าความก่อนนะครับว่าสมัยก่อนเนี่ย Presentation เนี่ยจะมีแต่เรื่องของละครสั้นนะครับเข้ามาในส่วนประกอบในภาพนิ่งแล้วก็เป็น Presentation ขึ้นมานะครับแต่ ในอุปสรรคในเรื่องของราคาค่อนข้างจะสูงนะครับเลยมีช่วงหนึ่งนะครับประมาณเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วนะครับได้มีบุคลากรคนไทยเนี่ยที่มีความสามารถเรื่องของการทำแอนิเมชันเนี่ยเล็งเห็นจุดนี้นะครับจึงได้นำแอนิเมชันเป็นตัวหนึ่งที่ เป็นตัวเลือกให้กับคู่บ่าวสาวนะครับได้เลือกเพราะจะมีความน่ารักแล้วก็มีความมีสีสันนะครับมีความ สนุกสนานในในตัวละครค่อนข้างที่จะมากกว่าปัญหาของคู่บ่าวสาวเลยนะครับที่ส่วนใหญ่จะเป็นกันนั่นคือ เลือก character ไม่ถูกนะครับซึ่งผมจะมีข้อคิดนะครับ ที่จะเป็นเคล็ดลับในการเลือก character นะครับซึ่งให้ดูที่เรื่องราวของเราก่อนนะครับว่าเราต้องการเรื่องราวที่เป็นเรื่องราวแบบไหนนะครับซึ่งจะส่วนใหญ่ก็จะมีสองแบบนะครับแบบสนุกสนานขำขันแล้วก็แบบหวานหวานน่ารักโรแมนติกผลงานที่ผมประทับใจมากที่สุดนะครับก็จะเป็นผลงานแอนิเมชันของคู่สาวคู่หนึ่ง นะครับซึ่ง ทั้งคู่พบรักกันที่บริษัทเดียวกัน นะครับ ชนวนความรักเนี่ยเกิดขึ้นเพราะความเปิ่นของเจ้าสาวนะครับแน่นอนครับ แอนิเมชันเนี่ยจะต้อง ออกมาตลกขำขัน
เวลาอยู่ใกล้เธอ ฉันชอบวิธีที่เธอคุยกับฉัน เวลาเธอซุ่มซ่าม มันทำให้ฉันอดยิ้มไม่ได้ เธอคงไม่รู้ตัว ฉันชอบที่เธอชอบร้องเพลงผิดคีย์ มันดูน่ารักดี เธอทำให้โลกสดใส มีเหตุผลนับเป็นร้อยเป็นพัน ที่ทำให้ฉันนั้นต้องรักเธอไม่เบื่อสักครั้งที่ต้องพูดคำเดิม ฉันชอบบอกว่ารักเธอมันตกหลุมรักเธออย่างนี้ทุกวัน ไม่ว่าวันนี้หรือวันไหนก็ยังตกหลุมรักเธอได้ทุกทุกวัน มีแต่เธอในหัวใจ รู้สึกเหมือน
ผู้รักท่านไหนนะครับที่สนใจจะจัดทำ Wedding Animation นะครับก็ สามารถเข้าไปดูตัวอย่างงานได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท wedding presentation ดอท คอม นะครับหรือติดต่อที่หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ หก สาม สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ครับ
เคยเป็นไงก็เป็นงาน ยิ่งนานเท่าไรยิ่งรู้ใจกัน ก็เธอมาทำให้ทุกวันเป็นวันแรกเจอ
เรียกได้ว่าเป็น Presentation แบบการ์ตูนแอนิเมชันที่น่ารักมาก ๆ แล้วก็เก๋มาก ๆ ด้วยนะคะ เอาไว้เป็นไอเดียอีกหนึ่งไอเดียสำหรับงานแต่งของคู่บ่าวสาวแบบน่ารักน่ารักค่ะ แต่ไปพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมา Fun and Friendly รออยู่ค่ะ